ถ้าเกิดว่า ปีไหนเนี่ย ราคาหมูตก ราคาหมูขายเป็นกิโลนะครับ เป็นตัวเนี่ยครับ มันตกปุ๊บแต่อยู่หน้าเขียงยังเหมือนเดิมนะ อยู่หน้าเขียงตามตลาดสดเนี่ยยังเหมือนเดิมนะ <laughs> ผมถามว่า แล้วใครจะไปรับไหว เรารับไหว1 ปี เรารับไหวหนึ่งปี ผ่าน1 ปีไปเข้าคือรับ1 ปีนี่คือเข้าเนื้อเราเนี่ยนะ ซื้อหัวอาหารสอบละ400 500 600 700เนี่ย แล้วแต่เบอร์หนึ่งนี่แพง ถ้ายังเหมือนเดิมอยู่ แล้วเราจะเลี้ยงต่อไปไหม ถ้าเลี้ยงต่อไปเข้าเนื้ออีก <laughs> ก็ต้องปล่อยออก ก็ต้องได้ปล่อยในราคาขาดทุน
อืมเยี่ยมเลยเนาะ
เลี้ยงวัวก็เหมือนกัน เลี้ยงวัวเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงวัวขุน ซื้อวัวเข้ามา ผมก็ซื้อวัวเข้ามา ซื้อวัวเข้ามาจนได้มีวัวอยู่14 ตัว ทุกปีจะต้องเก็บเงินไว้ซื้อฟางก้อนนะครับ ปีละ20,000 20,000ต้องได้ซื้อฟางก้อนเข้ามา ซื้อเขามาส่ง ไปสั่งมาที่เขาวง ไปสั่งฟางก้อนอยู่ที่เขาวงเขาก็มาส่ง เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ แล้วทีนี้เป็นยังไง ราคาวัวตก ราคาวัวตกหวบหาบเลย ตกยังยิงยาวอีก2-3 ปีอีก ถามว่าถ้าเราไม่ปล่อยวัวออก แล้วเราจะแบกรับภาระ <laughs> ไอ้นั่นได้เหรอเดือนละ20,000เฉพาะค่าฟางนะไอ้ปีละ20,000ซื้อฟางเนี่ยครับ เหนื่อยใจแทน หลาย ๆ ท่านที่ยังอยากจะมาทำอยากจะมามีชีวิตอิสระเหมือนผมนะ อันนี้จะเล่าให้ฟังนิดหน่อยก่อนที่จะไปเข้าเรื่อง <laughs> สเปละเรา คือ <coughs> แต่ก่อนผมก็เรียนพวก production เรียนพวกอะไรพวกนี้นะครับทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการรับจ้าง การรับจ้างพอไปรับจ้างพอเป็นพนักงานมีเงินเดือนมันก็หลายๆอย่างที่เราอยากจะทำ บางคนก็ชอบที่จะทำงานในบริษัท แต่ว่าเราคิดว่าบางครั้งบางทีเนาะมันอิ่มตัวก็เลยถอยออกมา อยากจะมาทำเกษตร อยากมามีรายได้มากกว่า 7,000อยากจะมีรายได้มากกว่า 8,000 9,000 สมัยนู้นนะครับ ก็ออกมา ก็เลยมาทำเกษตร <coughs> การทำเกษตร ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะ ผมจะบอกให้ต้องบริหารจัดการค่าใช้จ่ายเราด้วยนะครับ <coughs> นี่ตัดวิดีโอไปด้วยแล้วก็ render แล้วก็พูดไปด้วย ทีนี้ คือ หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง อียามันชอบพูดว่าเฮ้ยไหนมึงประสบความสำเร็จหรือยังมึงประสบความสำเร็จหรือยัง ผมจะบอกให้นะ ผมประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มได้ทำแล้ว นั่นแหละคือสิ่งที่ผมประสบความสำเร็จส่วนว่า จะได้ผลกำไรหรือไม่ได้ผลกำไรนั้นอันนั้นทีหลังอันนี้ความรู้สึกของผมนะ อันนี้ความรู้สึกของผมนะ เราได้เรียนหนังสือ นั้นให้เรียนจบให้จบปริญญาประสบความสำเร็จหรือยังประสบความสำเร็จแล้วนะ ส่วนคุณจะไปหางานทำได้หรือไม่ได้อันนั้นอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือการใช้ชีวิตเหมือนกับอียานนั่นแหละมึงเรียนจบปริญญาแล้วมึงเอาวุฒิการศึกษาที่มึงได้อะมึงไปทำงานในสิ่งที่มึงชอบหรือเปล่า ในสิ่งที่มึงเรียนจบมาหรือเปล่าก็ไม่นี่ <laughs> นั่นแหละคือว่าแต่เขา ว่าแต่คนอื่น สวัส <coughs> ดีคุณรักครับผมคุณโดโรธีสวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะ <coughs> ทีนี้เนี่ย ทำเกษตร เลี้ยงอะไรก็ตามนะครับเลี้ยงอะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นประสบการณ์ของเรา กว่า จะมีมาได้ แต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย มันต้องผ่านประสบการณ์ มันต้องผ่านประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ แม้แต่การเลี้ยงหมา อยากจะให้มันประสบความสำเร็จมันก็ต้องมีจ่าฝูง มันต้องมีจ่าฝูงเราเพิ่งรู้เฮ้ยหมาต้องมีจ่าฝูงนะเว้ย ไม่ได้ต้องมีจ่าฝูงคุมฝูง เนี่ยต้องมีไอ้นินจาก็ต้องดูแล 3-4 ตัวนั้นเป็นจ่าฝูง เป็นแบบนั้นนะครับเลี้ยงไก่ บางทีไก่บ้านนะครับเลี้ยงไก่บ้านเนี่ย คนอาจจะมองเห็นว่าเฮ้ยมันสวยงามดีเราให้อาหารไก่แต่ไก่มันก็จะมีจ่าฝูง มันจะมีตัวคุมฝูงอยู่ <laughs> ถ้าเราไม่มีตัวคุมฝูงหรือถ้าเราเลี้ยงตัวผู้เยอะๆเนี่ยครับมันก็จะตีกัน มันต้องมีตัวคุมฝูงสักตัวหนึ่ง นั่นแหละ เป็นประสบการณ์ชีวิต เลี้ยงวัวก็เหมือนกัน เลี้ยงวัวเนี่ยครับ มันจะมีตัวคุมฝูงอีก มันจะมีตัวคุมฝูง แล้วก็จะมีพ่อพันธุ์คุมฝูงมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ บางทีเราเลี้ยงแล้วเราไม่มีประสบการณ์เราไม่มีความรู้เราไม่เคยเจอมันก็ค่อยๆเรียนรู้กันไป อย่างวัวของผมมีอยู่5ตัวเนี่ย ตอนนั้นมันมีอยู่14ตัว มันก็จะชนกัน มันก็จะชนกันชนกันทั้งคืนทั้งวันนะครับถ้าคอกไม่ดีก็พังชนกันเพื่อให้มันเป็นจ่าฝูง ชนกันไปชนกันมารู้แพ้รู้ชนะแล้วก็ยอม เวลาทีนี้เวลาไปเลี้ยงทีนี้ เวลาไปเลี้ยง ต้องพาไอ้จ่าฝูงออกไปก่อน แล้วไอ้ตัวที่ไอ้3-4ตัวนั้นมันจะเดินตามตูดทันที มันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตหนึ่งถามว่าประสบความสำเร็จไหมสำหรับผมเหรอ ได้เรียนรู้วิธีการเลี้ยงวัวก็ประสบความสำเร็จแล้ว ถึงแม้ว่าพ่อแม่เลี้ยงมานานแต่เราก็ต้องลงมือทำด้วยตนเองนั่นแหละ ใช่ครับคุณแสงจันทร์ทำเกษตรไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ใครบอกว่าง่ายๆง่ายๆคือทำได้แต่ว่า ทำให้มันประสบความสำเร็จนะมันยาก ทำให้เรามีรายได้นั้นมันยาก นั่นคือข้อพิสูจน์ของเรานะครับ มันมีหลายอย่าง เหมือน เลี้ยงหมูเนี่ย เลี้ยงหมูก็เหมือนกัน เลี้ยงหมูขาว สมมุติว่าเลี้ยงหมูขาวแต่ก่อนก็เลี้ยงหมูขาวเลี้ยงหมูขาวไอ้หมูขาวซีพีนั่นแหละเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงไปแล้วก็ซื้อหัวอาหารเลี้ยงตาม step เลยหัวอาหารเบอร์1เบอร์2เบอร์3เลี้ยงไปเสร็จแล้วเป็นยังไงรู้ไหม ถ้าเกิดว่า ปีไหนเนี่ย ราคาหมูตกราคาหมูขายเป็นกิโลนะครับเป็นตัวเนี่ยครับ มันตกปุ๊บแต่อยู่หน้าเขียงยังเหมือนเดิมนะอยู่หน้าเขียงตามตลาดสดเนี่ยยังเหมือนเดิมนะ <laughs> ผมถามว่า แล้วใครจะไปรับไหว เรารับไหว1ปีเรารับไหว1ปี ผ่าน1ปีไปเข้าคือรับ1ปีนี่คือเข้าเนื้อเราเนี่ยนะ ซื้อหัวอาหารสอบละ400 500 600 700เนี่ยแล้วแต่เบอร์1นี่แพง ถ้ายังเหมือนเดิมอยู่แล้วเราจะเลี้ยงต่อไปไหมถ้าเลี้ยงต่อไปเข้าเนื้ออีก <laughs> ก็ต้องปล่อยออก ก็ต้องได้ปล่อยในราคาขาดทุน มันเป็นอย่างนั้นครับ เราเลี้ยงวัวก็เหมือนกัน เลี้ยงวัวก็เหมือนกัน เลี้ยงวัวเนี่ยถ้าเราเลี้ยงวัวขุนซื้อวัวเข้ามาผมก็ซื้อวัวเข้ามา ซื้อวัวเข้ามาจนได้มีวัวอยู่14ตัว ทุกปีจะต้องเก็บเงินไว้ซื้อฟางก้อนนะครับ ปีละ 20,000 20,000 ต้องได้ซื้อฟางก้อนเข้ามาซื้อเขามาส่งไปสั่งมาที่เขาวง ไปสั่งฟางก้อนอยู่ที่เขาวงแล้วก็มาส่ง เอาเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ แล้วทีนี้เป็นยังไงราคาวัว ตก ราคาวัวตกฮวบฮาบเลย ตกยังยิงยาวอีก 2-3 ปีอีก ถามว่า ถ้าเราไม่ปล่อยวัวออกแล้วเราจะแบกรับภาระ <laughs> ไอ้นั่นได้เหรอเดือนละ 20,000 เฉพาะค่าฟางนะไอ้ปีละ 20,000 ซื้อฟางเนี่ยครับ สวัสดีพี่โรนะครับผม มันก็เป็นประสบการณ์มันเป็นประสบการณ์ชีวิตว่าเฮ้ย อ๋อมันเป็นแบบนี้ตลาดเป็นแบบนี้ เราต้องถามใครเราต้องถามนายฮ้อย ถามนายฮ้อยถามพ่อค้าวัว สวัสดีไม่ไกลเถื่อนนะครับนี่เราเล่าประสบการณ์ชีวิตให้ฟังคร่าวๆ เราต้องไปถาม พ่อค้าวัวก็จะบอกว่าพ่อค้าวัวเอ้ยราคาวัวมันจะลงอยู่3 ปี2 ปี ถ้าไม่นั่นก็ต้องปล่อยแล้วทีนี้ปุ๊บถ้า เดี๋ยวสักพักนึงเขาบอกถ้าผ่านไปเดี๋ยววัวมันจะราคาขึ้น วัวมันราคาขึ้นพ่อค้าเขาจะรู้เพราะอะไรเพราะเขาไปซื้อวัวอยู่ที่ตลาดนัดวัวเขาไปจังหวัดนั่นจังหวัดนี้เขาจะรู้ว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นแล้ว แล้วตลาดมันจะขึ้นเขาจะรู้ <laughs> นั่นแหละ เราก็เลยได้ความรู้จากแล้วก็ขอเบอร์โทรเขาขอเบอร์โทรไว้เอาไว้โทรถามว่า ตลาดวัวเป็นยังไง ตอนนี้ตลาดวัวมันจะขึ้นหรือมันจะลง มันก็ ค่อยๆได้ความรู้ไปเรื่อยๆ ทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ต้องปรับเปลี่ยน มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนถ้ามีอะไรอย่างอื่นที่มันดีกว่ามั่นคงกว่าเขาก็ทำครับบางคนก็ยังชื่นชอบในวิถีชีวิตเดิมๆอยู่ก็มี อย่างสมัยแต่ก่อนนะครับสมัยแต่ก่อนอยู่ที่บ้านของผมเนี่ย ปลูกมันสำปะหลังเป็นอาชีพทั้งหมดเลยครับแถบนี้ทั้งแถบนะครับ แถบนี้ทั้งแถบปลูกมันสำปะหลังทั้งหมดเลย ใครมีไร่สวนมันสำปะหลังก็ปลูกแต่มันสำปะหลังอย่างเดียวปลูกแต่มัน เพราะว่าอะไรเพราะปลูกอย่างอื่นไม่มีใครมารับซื้อนี่ ปลูกอ้อยมันก็ต้องไปขายไกลสมัยนู้นนะครับ จะปลูกอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้ ต้องรอดูพ่อค้ามีพ่อค้ามาซื้อไหมล่ะไม่มี นะครับก็ ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกตั้งแต่ผมยังเด็กจนโตถามว่ารวยไหมไม่ แค่พอได้อยู่ได้กิน มีเงินเก็บไหมไม่ เพราะว่าปลูกมันสำปะหลังนี้ลงทุนเยอะนะครับ ลงทุนเยอะ ทีนี้เปลี่ยนไหม ปลูกมันสำปะหลังประสบความสำเร็จไหม ถ้าไม่ทำอย่างอื่นก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ก็ปลูกมัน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 อยู่นั่นแหละ แต่พอมียางเข้ามา พอมีโครงการเข้ามาให้ปลูกยาง บางคนเขาปลูกแล้วประสบความสำเร็จมีคนทำตามไหมทำตามนะ เปลี่ยนจากปลูกมันมาเป็นปลูกยาง ทุกคนต้องเปลี่ยนนะ มัน <laughs> ไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะดักดานอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่จะดักดานอยู่นั้นเฮ้ยคนอื่นเขาทำเขาประสบความสำเร็จ คนอื่นเขาทำแล้วเขาได้ตังค์นะ มันก็ต้องปรับเปลี่ยนไป ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่อียานมาบอกว่ามึงทำมันนั่นน่ะประสบความสำเร็จหรือยังมึงทำอะไรเนี่ยอันนี้ประสบความสำเร็จหรือยัง กูถามมึงหน่อยนะยานคือถึงทุกวันนี้มึงใช้วุฒิการศึกษามึงอะไปทำงานหรือเปล่าไม่ มึงก็มาสมัครงานอยู่ใน YouTube นี่แหละ <laughs> ไหนล่ะวิชาชีพมึงอ่ะ ผัวมึงล่ะ นั่นแหละ คือคนมีแต่จะไปติไปติงคนอื่นแล้วพูดเข้าข้างตัวเองอ่ะ กูก็จะดันขุนดันไงกูจะดันทุลังพูดไปพูดไปอยู่นั่นแหละ นี่เขาเรียกว่าคนไม่ยอมเขาเรียกว่าคนอัตตาสูงอคติเยอะ จริงๆคนอัตตาสูงคนอคติเยอะ มันเป็นแบบนั้น พอเลี้ยง นี่นะ เลี้ยงหมูป่าอันนี้เป็นหมูป่านะครับหมูป่าพันธุ์ผสมเป็นหมูป่า เหมยซาน เขาผสมแล้วก็ เป็นหมูป่า3สายพันธุ์นี่แหละประมาณนั้นแหละไปละผมไปเอามาจากสกลนคร เอามาเลี้ยงแรกๆ เอามาเลี้ยงแรกๆก็ ยังไม่เข้าใจ เอามาเลี้ยงแรกๆยังไม่เข้าใจว่าที่แรกผมไปเลี้ยงมาอยู่คอกปูนนะ ไปเลี้ยงมาอยู่คอกปูนเนี่ย แล้วก็เอาน้ำให้มันอาบ เอาน้ำให้มันอาบ แต่คุณเข้าใจไหมว่าหมูป่าเนี่ยหมูป่าเรา จะมาเลี้ยงแบบหมู CP ไม่ได้ อันนี้ประสบการณ์ของผมเลยนะไม่ได้เราจะมาเลี้ยงแบบสะอาดสะอาดสะอ้านไม่ได้เลยนะ <laughs> มันคนละแบบ ทีนี้หมูก็ไม่โต หมูก็ไม่โตหมูก็ไม่ออกลูกทีเนี้ยหมูก็ไม่โตหมูไม่ออกลูก <laughs> ทีนี้ทำยังไง วิธีการ อันนี้เป็นวิธีการของผมเลยนะ ก็คือปล่อยให้มันอยู่ในบ่อดิน อันเนี้ยคอกหมูเนี่ยอยู่ในบ่อดินนะเนี่ย คือไม่มีพื้นปูน เป็นคอกดิน หมูมันพอได้นอนคอกดินอ่ะมันมีความสุข หมูมันจะมีความสุขนอนเกือกขี้ดินเกือกขี้ตมเนี่ยมัน <laughs> มัก มันก็สัญชาตญาณของหมูป่าเนาะเวลามียุงมีอะไรมา เวลามียุงมีอะไรมาเนี่ย ผมเดินไปดูตอนกลางคืนนะ ลูกหมูนี่นะลูกหมูเนี่ย มันฉลาดนะแม่มันก็ฉลาดนะเอาฟางไปกบลูกมันไว้ ให้เหลือแต่หัว ได้หัวแต่ก็จมูก กินครับกินผมให้ลำให้กล้วย ต้นกล้วยเนี่ยผักได้หมดครับ ผักต้นกล้วย ก็เอาแหนแดงไปให้ เอาแหนแดงไปให้ สวัสดีตอนเช้าทุกท่านนะครับ หมูป่าไม่อาบน้ำมีจริงๆแล้วถ้าเราจะให้มันอาบน้ำก็ได้แต่ว่ามันชอบ ขี้ตมขี้โคลนนี่แหละ ผมเลยเอ๊ะพอมันนั่นพอมันได้เล่นดินพอมันได้เล่นดินเอ้ยเราเริ่มดูละ เราเริ่มดูปุ๊บเอ้ย ว่ะ มัน มันไม่ป่วย มันไม่ป่วย ตอนเอาไว้อยู่ที่บ่อปูนอ่ะมันป่วยนั่นน่ะ เอาไว้ในบ่อปูนเนี่ย ใช่ใช่คุณแสงจันทร์ คือแหนแดง แหนแดงเนี่ย มันปลูกง่ายนะเนี่ยผมปลูกไว้ หลายบ่อนะผมเลี้ยงไว้หลายบ่อนะ ผมเลี้ยงไว้หลายบ่อเราเติมแค่ น้ำหมักขี้วัวเติมไปอย่าไปใส่เยอะนะครับใส่นิดหน่อย บ่อปูนเมตร 20เนี่ยผมใส่ไอ ผมไปเติม ผมเติมไอ้น้ำหมักขี้วัวเนี่ยแค่ถ้วยเดียว สวัสดีแม่ตะเพชรครับผม วันนี้ขึ้นไลฟ์เร็วหน่อยเพราะว่าผมจะไปเขาวง จะเอาเครื่องไปทำเครื่องสูบน้ำให้ตาชาญ ก็เลยขึ้นไลฟ์เร็วหน่อย